ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เศรษฐกิจย่ำแย่ อัตราการว่างงานสูง รายได้ลดลง เอ๊ะ แต่ทำไม ของกลับแพงขึ้น เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นกันนะ แล้วประเทศไทยเสี่ยงต่อภาวะ Stagflation จริงหรือ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า Stagflation คืออะไร Stagflation มาจากการผสมคำด้วยกันสองคำค่ะ นั่นก็คือ Stagnation ที่หมายถึงภาวะเศรษฐกิจซบเซา ชะลอตัว และ Inflation ภาวะเงินเฟ้อ พอนำสองคำมารวมกันแล้ว Stagflation จึงเป็นปรากฏการณ์ที่เศรษฐกิจซบเซา แต่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งดูจะขัดแย้งกันใช่ไหมล่ะคะ ทั้งๆที่เศรษฐกิจซบเซา เงินเฟ้อก็ควรจะต่ำ แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร จะอธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะ ในสภาวะที่เป็นปกติ เราแบ่งได้เป็นสองกรณีค่ะ กรณีแรกเศรษฐกิจซบเซา จี ดี พี ตกต่ำ อัตราการว่างงานมักสูงขึ้น เพราะคนไม่มีงานทำ จึงไม่มีรายได้ อำนาจในการซื้อก็ลดลง ซึ่งผลที่ตามมาคือ ราคาสินค้าลดลงและเงินเฟ้อต่ำ จนบางทีอาจทำให้เกิดเงินฝืดได้ค่ะ กรณีที่สอง เศรษฐกิจร้อนแรง จี ดี พี เติบโตสูงขึ้น อัตราการว่างงานก็จะลดต่ำลงค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าคนมีงานทำมากขึ้น คนจึงมีรายได้ อำนาจในการซื้อก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย จึงส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น หรือราคาสินค้าแพงนั่นเองค่ะ ซึ่งสองกรณีนี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติและมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ส่วนภาวะที่ผิดปกติอย่างภาวะ Stagflation คือการที่เศรษฐกิจตกต่ำ จี ดี พี ตก อัตราการว่างงานสูงขึ้น รายได้คนไม่ค่อยมี แต่อัตราเงินเฟ้อกลับสูงขึ้นหรือสินค้าแพงขึ้นค่ะ มันก็ดูไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมล่ะคะ แต่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เกิดขึ้นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา โดยช่วงนั้นเงินเฟ้อของสหรัฐอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางอัตราการว่างงานที่สูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มีสาเหตุหลักมาจากกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือที่เรารู้จักกันในชื่อกลุ่ม โอเปก ได้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันและลดการผลิตน้ำมัน ทำให้ปริมาณน้ำมันดิบสำรองในโลกมีน้อยลง ราคาน้ำมันจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ ก็ได้ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจไปทั่วโลกเลย แล้วในประเทศไทยทำไมจึงมีโอกาสเกิดภาวะ Stagflation ได้ มีด้วยกันสองปัจจัยหลักค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาได้แพร่ระบาดไปทั่วโลกเลย นั่นก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเราด้วย แต่ในหลายประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และก็จีนนะคะ เริ่มกลับมาฟื้นตัวได้แล้ว เพราะมีการฉีดวัคซีน ทำให้มีการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มากขึ้น จี ดี พี จึงเติบโตขึ้นด้วย และการแก้ไขปัญหาทางด้านการคลัง การเงินค่ะ มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ ในขณะที่ประเทศไทยมีการฉีดวัคซีนที่ต่ำ ประชาชนจึงไม่กล้าออกมาจับจ่ายใช้สอย คนจึงตกงานนั่นเอง และปัจจัยที่สองจะเกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เงินเฟ้อได้ขยายตัวถึง สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีสาเหตุหลักมาจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งราคาน้ำมันดิบที่เพิ่มสูงขึ้น จะเป็นต้นทุนให้แก่ผู้ผลิต ทั้งผู้นำเข้าน้ำมันสำหรับใช้ในภาคอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการที่ใช้เชื้อเพลิงในการประกอบกิจการ จะเห็นได้ว่าอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้น เป็นผลมาจากปัจจัยด้านอุปทานที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนการผลิต ไม่ใช่ด้านอุปสงค์หรือกำลังซื้อของคนไทยที่เพิ่มสูงขึ้น แม้ว่าวันนี้เงินเฟ้อจะขึ้นมาถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่นักวิเคราะห์ก็ยังคงมองว่าเป็นการขึ้นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ยังไม่ถือว่าเป็น Stagflation เพียงแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าหากเราไม่ทำอะไรเลย หรือไม่เร่งทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัว เราก็อาจจะได้รับผลกระทบได้ค่ะ แล้วถ้าหากเกิดสภาวะ Stagflation ขึ้นมาจริงๆ เราจะมีวิธีการแก้ไขไหม คำตอบคือมีค่ะ รัฐจะดำเนินนโยบายให้ผลผลิตโตไปจนถึงจุดสูงสุดให้ได้ โดยที่ไม่เพิ่มอัตราเงินเฟ้อ ดันกำลังซื้อในประเทศด้วยนโยบายการคลังด้านภาษี และการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ และแน่นอนว่าจะต้องได้อย่างเสียอย่างและใช้ระยะเวลายาวนานในการแก้ไขปัญหาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องสภาวะ Stagflation หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย